ค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรบ้านนาค่ะ วันนี้เกษตรบ้านนาจะพาพี่น้อง มาเพาะถั่วงอกจากเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เรามาดูขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราต้องใช้ ก็จะมีเมล็ดถั่วเขียวค่ะ กะละมังแบบทึบแสงนะคะ กระปุกแบบไหนก็ได้นะคะ เอามาไว้แช่เมล็ดถั่วเขียวค่ะ ขวดฉีดน้ำ และกระดาษเช็ดชู่ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็นำเมล็ดถั่วเขียวเทใส่กระปุก ล้างน้ำให้สะอาด เรากะปริมาณให้พอดีกับกระมังที่เราเตรียมไว้นะคะ แช่ไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะ เรามาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดถั่วเขียวค่ะ เราปูกระดาษเช็ดชู่ใส่กระมังนะคะ ปูหลายๆชั้นหนาๆนะคะ แล้วเราก็โรยเมล็ดถั่วเขียวให้ทั่วกระมัง เราจะได้เมล็ดถั่วเขียวแบบนี้นะคะ เราก็นำขวดฉีดน้ำ ฉีดถั่วเขียวเราให้ทั่วนะคะ เอาให้ชุ่มๆนะคะ กระดาษเช็ดชู่ก็ซับน้ำได้ดีเหมือนกันค่ะ ฉีดแบบนี้เช้าเย็นจ้า หลังจากนั้นเราก็หากระมังแบบทึบแสงนะคะ มาคลุมกระมังถั่วเขียวเราไว้ เราเก็บกระมังถั่วเขียวเราไว้ในที่ร่มๆ ที่แสงเข้าถึงได้น้อยนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เรามาดูเมล็ดถั่วเขียววันแรกค่ะ ค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ห้าของการเพาะถั่วงอกนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บถั่วงอกของเรานะคะ พร้อมที่จะนำไปรับประทานแล้วค่ะ ขาวๆอวบๆนะคะ เราก็ได้ถั่วงอกแล้วนะคะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ ออกจากกระดาษ เดี๋ยวเราจะมาตัดรากอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ขาวๆอวบๆเลยค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ พื้นที่ว่างๆของเราค่ะ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะค่ะ